ใน จังหวัดเชียงรายนะครับทุกคน <coughs> จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่สถานที่หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าผาตั้ง นะครับทุกคน จะอยู่บนดอยนะครับ <coughs> เชื่อมต่อกับภูชี้ฟ้านะครับ จะอยู่ข้างบนโน่นนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ พอท่านเดินทางมาถึงอำเภอเวียงแก่นมาถึงเข้ามาถึงบ้านปางหัดนะครับสามแยก ถ้าเข้ามาทางเวียงแก่นนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายครับ <coughs> พอเลี้ยวซ้ายมาประมาณ 4-5 กิโลนะครับ จะเห็นจุดนี้เลยครับ นี่แหละครับคือผาตั้ง ที่มาของชื่อ ดอยผาตั้ง นะครับ <coughs> สังเกตว่าจะเป็นผานะครับ ตั้งอยู่นะครับ <coughs> เพราะว่า ข้างบนจุดข้างบนที่มีชื่อว่าผาตั้ง ที่รู้จักกันในนามว่าผาตั้ง ก็จะมีชื่อหมู่บ้านตามนั้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคือผาตั้ง เลยไปข้างบน ก็คือ ผาตั้งเหมือนกันนะครับ ทุกคน <laughs> ยังงงเนาะช่างเทิงงงไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เรียกตามชื่อนี้นะครับ หมู่บ้านข้างบนเนาะเรียกตามชื่อนี้นะครับ ผาตั้งจะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนครับ สังเกตแล้วครับจะเห็นชัดเจนเลย ผาลูกใหญ่ตั้งอยู่ทุกคนครับ